อะไรทำให้เราหัวเราะ Charlie Chaplin เคยกล่าวไว้ว่าวันที่ไร้เสียงหัวเราะนั้นเป็นวันที่สูญเปล่า ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่หัวเราะออกมาดังๆ เอาให้สุดไปเลย หัวเราะมันเป็นกิจกรรมที่สนุกใช่ไหมล่ะ คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่าทำไมเราถึงหัวเราะ อะไรที่ทำให้เราหัวเราะ สมองส่วนไหนที่กระตุ้นให้เราทำเช่นนั้น และเสียงหัวเราะทำให้เรารู้สึกอย่างไร คุณไม่สงสัยหรืออยากรู้เกี่ยวกับเสียงหัวเราะและเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับเสียงหัวเราะเหรอ นักปรัชญาจอห์นมอเรลเชื่อว่าเสียงหัวเราะของมนุษย์คนแรกอาจจะเริ่มจากท่าทางของความโล่งใจเมื่อพ้นอันตราย นักวิจัยหลายคนเชื่อว่าจุดประสงค์ของเสียงหัวเราะนั้นเกี่ยวข้องกับการสร้างและเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ กายวิภาคของเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะคือการตอบสนองทางสรีรวิทยาของอารมณ์ขัน มันสามารถเกิดขึ้นได้จากกิจกรรมต่างๆ เช่น การตอบสนองต่อเรื่องตลก การจักจี้ หรือจากเรื่องตลก ความคิด และเหตุการณ์ต่างๆ ส่วนใหญ่ถือเป็นการแสดงออกทางสายตาของสภาวะทางอารมณ์เชิงบวก เช่น ความสุข ความรู้สึกร่าเริง โล่งใจ และสนุกสนาน เสียงหัวเราะประกอบด้วย2ส่วน เซตของท่าทางและการสร้างเสียง เมื่อเราหัวเราะ สมองจะกดดันให้เราทำกิจกรรมทั้งสองอย่างพร้อมกัน เช่นเดียวกันกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในหลายๆส่วนของร่างกาย แม้แต่กล้ามเนื้อแขน ขา และลำตัว แต่สมองของเราตอบสนองสิ่งนี้อย่างไร มันมีต้นกำเนิดในสมอง กลีบสมองส่วนหน้าขนาดใหญ่ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการตอบสนองทางอารมณ์ทางสังคมนั้นจะมีบทบาทมากขึ้นเมื่อคนนั้นหัวเราะ สมองสามารถเปลี่ยนจากเสียงหัวเราะเป็นน้ำตาได้ในไม่กี่นาที เมื่อเราเครียดหรือแม้แต่เศร้า เสียงหัวเราะสามารถเป็นเครื่องปลดปล่อยได้อย่างยอดเยี่ยม การศึกษาทางสรีรวิทยาของเสียงหัวเราะนั้นมีชื่อเป็นของตัวเอง เจโรโทโลจีประสิทธิผลของเสียงหัวเราะในสภาพแวดล้อมทางคลินิกแสดงให้เห็นว่าเสียงหัวเราะสามารถช่วยผู้ป่วยได้ เคยสงสัยบ้างไหมว่าทำไมเราหัวเราะโดยไม่มีเหตุผล มนุษย์ไม่สามารถคาดเดาได้ และพวกเขาสามารถหัวเราะได้ทุกเวลาหรือทุกสถานที่ บ่อยครั้งที่การหัวเราะหรือร้องไห้ในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม หรือไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ เช่น หัวเราะออกมาดังๆในระหว่างการบรรยาย หรือการหัวเราะในงานศพ เป็นสิ่งที่พวกเราส่วนใหญ่เคยเจออย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิตของเรา การบำบัดด้วยเสียงหัวเราะคืออะไร มันเป็นประเภทของการบำบัดที่ใช้อารมณ์ขันเพื่อช่วยบรรเทาความเจ็บปวดและความเครียดที่เรารู้สึก และช่วยปรับปรุงความรู้สึกเป็นอยู่ที่ดีของบุคคลนั้นให้ดีขึ้น มันรวมถึงเสียงหัวเราะ ตัวตลก และภาพยนตร์ตลก หนังสือ เกม หรือเรื่องตลก ดังนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเมื่อคุณเป็นส่วนหนึ่งของเวิร์กช็อปเสียงหัวเราะ มีการปล่อยสารเอนโดรฟิน ซึ่งทำให้คุณรู้สึกดี และร่างกายผ่อนคลายเมื่อความเครียดและความตึงเครียดลดลง เนื่องจากร่างกายของเราไม่สามารถแยกแยะเสียงหัวเราะจริงและของปลอมได้ ทุกสิ่งที่ทำให้คุณหัวเราะหรือขำมีผลกระทบเชิงบวกกับคุณ งั้นมาทำกิจกรรมสนุกๆกันหน่อย เปลี่ยนมุมปากของคุณให้เป็นรอยยิ้ม แล้วก็หัวเราะ แม้ว่ามันจะต้องฝืนเล็กน้อยก็ตาม เมื่อคุณหัวเราะแล้วให้สังเกตว่าคุณรู้สึกอย่างไร กล้ามเนื้อของคุณผ่อนคลายลงหรือเปล่า คุณรู้สึกผ่อนคลายบ้างไหม ลองเรื่องตลก ก๊อกก๊อก นั่นใคร แอนนี่ แอนนี่ไหน แอนนี่ติง หรืออะไรก็ตามที่เราสามารถทำได้เพื่อทำให้คุณหัวเราะ แล้วคุณจะไม่หัวเราะหน่อยเหรอ ดีมาก หัวเราะแล้วใช่ไหม นั่นเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติของการหัวเราะ คุณคิดอย่างไรกับวิดีโอนี้
มีกี่คนที่สามารถเก็บมือถือระหว่างนอนได้ หากไม่ได้หรือคิดว่าไม่ควร มันก็อาจเป็นเพราะ คุณอยู่ร่วมกับคนอื่น และไม่อยากให้พวกเขามายุ่งกับมือถือของคุณ คุณเป็นคนชอบใช้โซเชียลมีเดียและอดไม่ได้ที่ต้องเอานิ้ว refresh โซเชียลมีเดียของคุณ แม้ว่าไม่มีอะไรใหม่ก็ตาม คุณเป็นพวกบ้างานและไม่สามารถเลิกคิดเรื่องงานได้ เลยจำเป็นต้องเช็คอีเมลตลอดเวลาที่มือคุณจับมือถือ หรือคุณอาจจะเพิ่งอกหักมา เลยแอบตามดูแฟนเก่าตลอดทั้งคืน อาจมีสาเหตุอื่นๆด้วย แต่ประเด็นคือ คุณมักจะหาข้ออ้างเล่นมือถือได้ตลอดเวลา ดังนั้นเองคุณจึงตัดสินใจว่าจำเป็นต้องเก็บมือถือไว้กับตัวระหว่างเวลานอน ยินดีด้วยนะ ตอนนี้คุณเป็นทาสมือถือแล้ว เราวิเคราะห์แล้วว่าทำไมคุณเก็บมือถือไว้ มาดูว่าทำไมไม่ควรดีกว่า แสงประดิษฐ์สีฟ้าจากมือถือและจอจะทำลายสมองและรบกวนนาฬิกาชีวภาพ ซึ่งคือนาฬิกาในร่างกายเราที่คอยวัดเวลา การที่นาฬิกาชีวภาพรวน แปลว่าระบบการนอนของคุณจะผิดปกติ ยกตัวอย่างเช่น คุณจะง่วงนอนมากตลอดกลางวันแทนที่จะเป็นกลางคืน การหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินในสมองจะลดลง แปลว่าฮอร์โมนที่เป็นส่วนสำคัญในการรักษานาฬิกาชีวภาพให้เหมาะสม ซึ่งช่วยให้คุณสามารถเข้าสู่ภาวะหลับลึกได้เกือบจะโดนทำลายไป ภาวะเรมในการนอนจะลดลง ภาวะเรมหรือนอนแล้วตาขยับมีความสำคัญในการฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ มันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการสร้างโปรตีน เพิ่มความทรงจำและมีส่วนช่วยในการสร้างทักษะความคิดสร้างสรรค์กับการแก้ปัญหาด้วย นี่คือสาเหตุที่ทำให้ทารกนอนเป็นเวลา เพราะพวกเขาหลับในภาวะเรม หลังจากคุณเล่นมือถือแล้ว คุณจะตื่นตัวและไม่ง่วง และมันจะทำให้คุณไม่รู้สึกง่วงอีกเลย คุณจะตื่นมาอย่างเหนื่อยล้าและหงุดหงิดจนเป็นวันที่แสนน่าเบื่อของคุณ เมื่อคุณอารมณ์ไม่ดี จะส่งผลต่อระบบการเผาผลาญ คุณจะอยากกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ และยังเสี่ยงต่อการมีปัญหาด้านหัวใจอีกด้วย ตอนนี้เรารู้แล้วว่า การนอนโดยไม่มีมือถือมันทำให้คุณหลับได้ดีกว่ามี สุขภาพดีกว่า และตื่นมาอย่างสดใส คึกคักกับมีความสุข คืนนี้ลองดู นอนให้เหมือนทารกแล้วคุณจะขอบคุณเรา เราทุกคนรู้ดีว่าน้ำเป็นสิ่งสำคัญสำหรับร่างกายเรา หากเราขาดน้ำร่างกายจะส่งสัญญาณออกมา อย่างเช่นปากแห้ง ผิวแห้ง หายใจเร็ว และอีกมาก การดื่มน้ำเป็นทางเดียวที่จะหลีกเลี่ยงอาการขาดน้ำได้ การดื่มน้ำอย่างพอเพียงมีประโยชน์มากมาย ยกตัวอย่างเช่น น้ำหนักลด ย่อยอาหารดี สมองสุขภาพดี ผิวสดใส และอีกมาก ดังนั้นหากเธอดื่มน้ำไม่เพียงพอ เธอคงรู้แล้วจะเป็นไง ถ้าดื่มน้ำพอแล้วจงดื่มต่อไป แต่เธอดื่มน้ำถูกวิธีแล้วหรือยัง เธอรู้ไหมว่าการดื่มน้ำผิดวิธีจะทำให้เธอมีอาการของโรคไขข้อ อาหารไม่ย่อยและไมเกรนได้ ดังนั้นมาเรียนวิธีดื่มน้ำที่ถูกต้องดีกว่า ข้อ 1 ดื่มน้ำหลังจากทานอาหาร จากคัมภีร์อายุรเวทเชื่อกันว่าการดื่มน้ำหลังทานอาหารก็เหมือนการดื่มยาพิษเข้าไป เรื่องนี้มีวิทยาศาสตร์อยู่เบื้องหลัง กระเพาะของเรามีน้ำย่อยเพื่อย่อยอาหารอยู่ เมื่อเรากินจะเกิดกระบวนการย่อยและมันจะย่อยอาหาร ถ้าหากเธอดื่มน้ำหลังทานอาหาร มันจะทำให้น้ำย่อยในกระเพาะเจือจาง และอาหารไม่ย่อย ซึ่งจะทำให้อาหารที่กินลงไปไม่ย่อยจากนั้น อาหารจะเน่าอยู่ในกระเพาะ เราจะแก้ยังไงเธอต้องกลั้วปากหลังทานอาหารเสร็จ และดื่มน้ำตามหลังกินครบ1 ชั่วโมง ข้อ 2 ดื่มน้ำลงไปรวดเดียว เธอคิดว่าดื่มน้ำลงไปรวดเดียวจะดีเหรอ ไม่ น้ำจะถูกระบายออกมาต่างหาก วิธีดื่มน้ำที่ถูกต้องคือต้องค่อยๆดื่มเข้าไป ทำไม น้ำที่อยู่ในปากเราจะผสมกับน้ำลายแล้วเข้าไปในกระเพาะจนเกิดสมดุล เพราะน้ำลายที่อยู่ในปากเรากับน้ำย่อยในกระเพาะเราเป็นกรดตามธรรมชาติ หากเราดื่มน้ำลงไปรวดเดียว น้ำลายจะลดลงจนทำให้ท้องอืด ภาวะกรดแก๊สและอาหารไม่ย่อย ทำให้ร่างกายเราขับพิษและของเสียได้ยาก ข้อ 3 การดื่มน้ำเย็น เราทุกคนชอบดื่มน้ำเย็นจริงไหม ตอนอยู่บ้านหลังจากร้อนมาทั้งวัน เธออยากเดินมาที่ตู้เย็นแล้วดื่มน้ำเย็นสักแก้ว สดชื่นใช่ไหม แต่รู้หรือเปล่าว่ามันอาจทำให้ร่างกายเสียหายได้ เมื่อเธอดื่มน้ำเย็นเส้นเลือดเธอจะหดและเลือดจะไหลเวียนช้าลง เนื่องจากอุณหภูมิไม่ตรงกัน มันจึงส่งผลกระทบต่อระบบย่อยและทำให้เป็นหวัดกับปวดหัว นี่คือเคล็ดลับอีกอย่าง หากเธออยากดื่มน้ำเย็น ลองวิธีธรรมชาติอย่างเก็บน้ำเย็นไว้ในหม้อดินเผา มันจะรักษาระดับ pH และเพิ่มแร่ธาตุให้กับน้ำด้วย ข้อ 4 ดื่มน้ำมากเกินไป ใช่ ถูกต้องแล้ว การดื่มน้ำมากเกินไปจะทำให้ร่างกายมีปัญหา ลือกันว่าเราควรต้องดื่มน้ำ 5-7 ลิตรในทุกวัน บางคนดื่มน้ำมากกว่านั้นอีก แม้พวกเขาจะไม่กระหาย เนื่องจากมีคนบอกว่ามันดีแล้ว เธอคงสงสัยว่าดื่มน้ำมากเกินไปจะไม่ดีตรงไหน การดื่มน้ำมากเกินไปจะทำให้ระดับโซเดียมในร่างกายไม่สมดุล ทำให้เกิดไฮโปโทเมีย ซึ่งทำให้โซเดียมในเลือดจืดจาง จนทำให้ตัวบวม ปวดหัว คลื่นไส้ สับสน และท้องอืด จะแก้ยังไง ร่างกายของแต่ละคนแตกต่างกัน ทั้งน้ำหนักตัวและความต้องการสารอาหาร มันยังขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม และสภาพอากาศที่เราอยู่ด้วย ดังนั้นเราจึงต้องพิจารณาปัจจัยและร่างกายของเราทั้งหมด กับปริมาณน้ำที่เราต้องการจริงๆด้วย หากเธอดื่มน้ำวันละ 2.5 ถึง 3 ลิตรทุกวันก็เพียงพอแล้ว ข้อ 5 ดื่มน้ำขณะที่ยืนอยู่ ไตของเราจะทำงานได้ดีกว่าตอนที่เรานั่งอยู่ หากเราดื่มน้ำขณะที่ยืนอยู่ เธออาจทำให้ร่างกายของเธอเสียหายโดยไม่ได้ตั้งใจ การดื่มน้ำขณะที่ยืนอยู่จะทำให้น้ำเกิดแรงกดจนไม่ผ่านการกรอง ทำให้น้ำเป็นพิษและไม่บริสุทธิ์สะสมอยู่ในเลือดหรือกระเพาะปัสสาวะ จนทำให้ไตเสียหายได้ การยืนดื่มน้ำยังส่งผลให้ปวดข้อ ดังนั้นเราควรดื่มน้ำช้าๆ ค่อยๆดื่มตอนนั่ง นี่คือเคล็ดลับที่ควรทำตามในการดื่มน้ำเพื่อสุขภาพที่ดี